มาค่ะได้เวลายืดเส้นยืดสายกันแล้วนะคะใครพอมีเวลาก็มาค่ะมายืดเส้นยืดสายไปกับแม่กาวนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะน้องลิลลี่ก็นอนเล่นนะคะน้องลิยาก็กินมื้อเช้าอยู่ข้างแม่กาวนะคะมาค่ะวอร์มร่างกายกันเลยค่ะหมุนคอค่ะ หมุนคอค่ะ ข้างค่ะ วาดแขนขึ้นลงค่ะ ค่ะใครพอมีเวลาก็วันละนิดวันละหน่อยค่ะ วันละ5 นาที6 นาทีนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะบิดเอวค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ ถ้าเบาๆแบบไม่กระโดดเหมือนเดิมเลยค่ะแม่กาว ท่าเดิมๆทำวนไปค่ะสควอตค่ะ3 ท่า 3 เซตท่าละ20 ครั้งขึ้นนะคะเนาะถ้าเบาๆแบบไม่กระโดดอะค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยนะคะไปค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะไปค่ะ20 ครั้งค่ะ ท่า2ค่ะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ น้องลียาก็กินมื้อเช้าอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ ท่า3ค่ะ ยกขึ้นสลับไปมานะคะ ไม่เป็นไรน้องเล่นอยู่3ท่านะคะแบบไม่กระโดดนะคะเนาะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะไม่เกาหาเพื่อนทำนะคะ มา เซต2ค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ลิซ่าอิ่มลิยาอิ่มแล้ว เปลี่ยนท่าค่ะ แม่เกาอ่ะไม่ได้เป็นโค้ชไม่ได้เป็น โค้ช ออกกำลังกายนะคะแม่กาวเป็นแม่บ้านรักสุขภาพมาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะเนาะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ ออกอยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปฟิตเนสนะคะ ไปค่ะ ผู้ช่วยเลี้ยงน้องหรือว่าจะกวนแม่ก็ไม่รู้เลยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ท่าเดิมๆแล้วค่ะทำวนไปนะคะเนาะ จับมือเลยยา น้องรักหนูไงครับ โอเคค่ะ3ท่า3เซตท่าละ20ครั้งขึ้นนะคะเพื่อนพอมีเวลาก็ ทำวนไปนะคะเนาะทำสม่ำเสมอนะคะแม่กาก็ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะวันละนิดวันละหน่อยค่ะ